สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวย Channel อยู่กับผมมังรถน็อกดาวน์ครับ พาแฟนๆอยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนิน ราชดำเนินเช่นเคยครับศึก RWS RajadamnernWorldSeries ครับ คู่ที่สี่ของรายการครับ ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับ แสนพลเพชรพชรอะคาเดมี่ครับน้ำเงินทางด้านมุมแดงส่วนมุมน้ำเงินนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นักชกจากแซมบ้า คาใจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับครับเชื่อว่าหลายคนนี่น่าจะรู้จักเขาดีนะครับนักมวยบราซิล หัวใจมวยไทยคนนี้นี่ครับ แข้งขวา ลองดูครับว่ากำหนดสามยกนี่เกมจะจบลงแบบไหน มีน็อกมีนับให้เห็นกันหรือเปล่าแข้งซ้ายคาจาบ้าแข้งซ้ายคืนเนี่ยแสนพล เปิดเกมเดินตามสไตล์แล้วคาใจบ้าแข้งขวาแสนพล หนึ่งสองนี่ครับ การตกมือหล่นไม่ได้ครับ ทั้งคู่ แข้งขวา ยกแรกก็ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับนี่ครับ แต่ว่ามวย ทุกอาวุธที่ออกไปนี่มีคะแนนทั้งสิ้นครับมวยกติกาในศึก RWS ครับชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท หนึ่งสองนี่ครับคาจาบ้า เป็นนักมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงครับ ส่วนแสนพลนี่ก็ เป็นมวยสไตล์ตั้มรับจับทางครับ นี่ครับดักจังหวะสอง แข้งวุ้ยหุกซ้ายเนี่ยเข้าวงในยัดเข่าขวา ล็อกได้แล้วคาจาบ้าล็อกได้จะตีได้หรือเปล่านี่ครับยัดเข่าขวานี่ครับ ก็พยายามจะตีสวนนะครับแสนพล แข้งซ้าย แข้งซ้ายหมดยกที่หนึ่งครับ มาตามเกมกันต่อบนเวทียกที่สองครับ แม่ กราฟคะแนนขึ้นมาสักครู่นี้นี่ให้คาใจบ้าครับ เป็นฝ่ายชนะสิบต่อเก้า สองเสียงแล้วให้แสนพลชนะหนึ่งเสียงครับต้องดูครับว่ายกนี้แสนพลจะออกมาเปิดเกมแบบไหนนี่ครับขยับเดินบ้างล็อกวงใน ยัดเข่าซ้ายคาใจบ้า ยัดเข่าขวายัดซ้ายคืน แต่ก็ยังเหมือนตีกันไม่ได้แรงเนี่ยยัดเข่าซ้าย แสนพล ต้องรีบคิดรีบทำแล้วครับตอนนี้สถานการณ์เป็นรองยัด แข้งซ้าย นี่ครับ แกแข็งแรงจริงๆครับคาใจบ้า แข้งขวา ซ้ายคืนขวาขวาคืนติดบัง นี่ครับแสนพล เตะขวา ทีบ โอ้มีศอกขวาแล้วครับนี่ครับต้องใช้เยอะๆครับศอกแสนพล เพื่อจะหยุดคาใจบ้าครับนี่ครับ แข้งขวาเอาแล้วครับ เข้าวงใน แข้งขวา เข้าวงในได้ ฟันศอก ว่าเป็นหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจครับศึก RWS มียอดวิชา มีสถานฟ้ามีลุงรัต คาใจบ้าครับ ยอดวิแดเนียนครับ นักชกอีกคนหนึ่งที่ ประมาทไม่ได้ครับเพิ่งชนะยอดวิชาไปเมื่อสักครู่นี้ อะไรก็เป็นไปได้หมดครับลุงรัตต้องรีบทำครับตอนนี้ยกที่สองแล้วลุงรัต ของอะไรยัดเข่าขวา ฟันศอกขวานี่ครับบอกแข้งซ้าย หมดยกที่สองครับ บนเวทียกสุดท้ายครับตอนนี้นี่คะแนนอยู่ที่ คาใจบ้าครับ ชนะทั้งสองยกครับแสนพลต้องเปิดเกมต้องนับต้องน็อกอย่างเดียวถึงจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้รับการชูมือ นี่ถีบคืน ก็ขอบคุณทีมงานสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับที่อนุญาตให้ ทีมงานช่องติ๊บตระกูลมวยเข้าเก็บมาเก็บภาพบรรยากาศฝากแฟนทางบ้าน นี่ครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูมวยแบบไม่มีการได้เสียครับ อาวุธล้วนๆครับ บรรยากาศที่ไม่มีเซียน มีแต่คนที่ดูมวยแบบกีฬาจริงๆครับ เน้นอาวุธไม่เน้นราคาครับนี่ครับ แข้งขวาซ้าย แข้งซ้ายนี่ครับ พยายามจะ นี่ครับ แสนพลก็ทำเต็มที่แล้วครับแต่ว่าคาเจบ้านี่แข็งแรงจริงๆครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับนักชกบราซิลคนนี้แข้งขวานี่ครับ แข้งซ้าย เสียบพยายามจะออกทุกอาวุธแหละครับแสนพล เพื่อพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้รับการชูมือนี่ครับฟันศอกขวา หมดยกสุดท้าย เรียบร้อยประกาศประคะแนนชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับเป็นทางด้านคาเจบ้าครับ ภูเก็ตไฟท์คลับสามารถเอาชนะคะแนนแสนพลเพชรพชรอะคาเดมี่ไปแบบขาดลอยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมบังรับน็อกดาวน์ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ